คลิปนี้ฉันก็สิมาตอบเม้นเนาะจ้ะ ตอบเม้นของเอฟซีแม่หมอลำแพรวพราวเนาะจ้ะ ลาวมาเม้น ลาวเม้นแฮงๆ เด้แม่ๆ ในความรู้สึกของฉันเนาะจ้ะ ฉันว่าลาวเม้นแฮงนะ เม้นต่อบอสแก้วแฮงนะจ้ะเนาะ จะว่าลาวซังบอสแก้ว โกรธชาติบอสแก้วมาแต่ชาติปางใดเนาะจ้ะเนาะ ลาวเม้นว่าจั่งใดฮู้บ่แม่ๆ ลาวว่าขี้เล็บแพรวพราวสวยกว่า ว่าซั่น ฉันว่าสงสัยลาวเป็นช่างตัดเล็บของแม่หมอลำแพรวพราว ลาวก็เลยรู้ว่าขี้เล็บของแม่หมอลำงาม สวย หอม กุ่นเนาะจ้ะเนาะ ขี้เล็บแม่หมอลำมันหอม หวาน กุ่นเนาะ <laughs> อันนี้ของข้อยก็เว้าเป็นมุกๆ ซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เจ้าก็สิไปเชื่อมหาหยัง ข้อยอยากฮู้ เชื่อมเพราะอิหยัง เพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นต่างคนต่างอยู่ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน สิแวะมาเม้นเฮ็ดหยังคะ บ่มักเพิ่น ซังเพิ่นก็อย่ามาเม้น อย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน เพิ่นก็ต่างคนต่างอยู่แล้ว เพิ่นสวยคนละแบบเนาะจ้ะ ให้ตื่นธรรมสักทีเถอะเนาะ เพิ่นสวยคนละแนว บอสแก้วก็สวยแบบหนึ่ง แม่หมอลำเพิ่นก็สวยแบบหนึ่ง อันนี้เพิ่นก็เป็นเพื่อนผู้ใหญ่บ้าน เป็นเพื่อนคู่ธุรกิจของผู้ใหญ่บ้าน แล้วจะเอามาเชื่อมเฮ็ดหยัง ในอนาคตเพิ่นจะเป็นแฟนกันหรือบ่เป็นแฟนกัน กะบ่จำเป็นต้องไปเชื่อมเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็แปลกๆ เนาะจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นหยังคือมักเชื่อมว่าแต่ ถ้าซังเพิ่นกะเลื่อนผ่านซะเด้อ ให้ตื่นแน่ ตื่นธรรม อย่าพากันไปจมปักในสิ่งแต่เก่าๆ หลาย เดินหน้าซะเนาะจ้ะ ชีวิตคนเฮาอะ มันบ่ได้จมปักกับความดราม่า คำว่าคนนั้นสวย คนนี้บ่สวย ถ้าเกิดผู้ใหญ่บ้านลาวมีแฟนใหม่ก็เป็นเรื่องของลาว สิเป็นบอสแก้วหรือเป็นคนอื่น เจ้าก็สินำดราม่าจั่งซี้ตลอดชาติบ่จ๊ะ ซื่อหยังฮู้บ่ยาย ซื่อคือผู้ชายซ้ำเด้ ซื่อว่าทรงเดช พิมพ์พุก เพิ่นว่า ป๊าด ซื่อก็คือผู้ชาย แล้วก็ยังมาฮู้จักเม้นแบบดราม่าแบบผู้หญิง ข้อยว่าคักเติบเด้ ถ้าเป็นผู้ชายนะ ข้อยว่าคักเติบเด้ เม้นแบบนี้เนาะจ้ะ แบบทุเรศมากอะ เป็นแบบพูดจาเหมือนเพศที่ เหมือนผู้หญิงไหม นิสัยเหมือนผู้หญิงนะ ถ้าเม้นแบบนี้คือนิสัยคือผู้หญิงเลยจ้ะ บ่คือผู้ชายเลยเนาะ คนแบบนี้ก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะเนาะ เม้นว่าผู้หญิงแบบนี้ เวลาเขาว่าตอบคืนผัดเครียดเด้ เวลาเจ้าของว่าเขาผัดบ่คิดว่าเขาสิเครียดเป็น แต่เวลาเขาว่าเจ้าของคืนผัดเครียดแหม คนแบบนี้มีเยอะๆ เด้อจ้ะ พูดว่าคนอื่นว่าได้ แต่เวลาเขาตอบกับตัวเองแบบเจ็บๆ แต่ก็รับบ่ได้เนาะ กะตื่นธรรมซะ อย่าเชื่อมกันเถาะ ยังน้อยๆ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็เป็นพ่อของน้องนาริตะ แล้วก็น้องโตเกียวเนาะ แล้วก็เอฟซีที่ไปดราม่าแม่หมอลำ แม่หมอลำแพรวพราว เพิ่นก็เป็นแม่ของน้องนาริตะกับโตเกียวเนาะจ้ะเนาะ สิซังเพิ่น หมดเจ้าสิซังเพิ่นเรื่องหยังเนาะ เพิ่นกะออกจากชีวิตผู้ใหญ่บ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วเพิ่นกะสองคนเพิ่นก็คุยกัน พวกเจ้าสิเอาเรื่องหยังมาซังเพิ่น ข้อยอยากฮู้จังเลย แล้วพวกเจ้าสิเอาเรื่องหยังมาซังผู้ใหญ่บ้าน แล้วพวกเจ้าสิเอาเรื่องหยังมาซังเพิ่น ซังแม่หมอลำเนาะ สมัยก่อนที่ข้อยออกมาเว้านี่ ย้อนหยังฮู้บ่ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านบ่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องลูก ข้อยถึงออกมาเว้าเนาะจ้ะ ออกมาเว้า แล้วตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านลาวมีความสุขในจุดของลาวแล้ว ก็คือ จุดของลาวก็คือลาวมีลูกแล้วแหม แล้วลาวมีงานการทำเนาะจ้ะ แล้วลาวก็จะมีอาณาจักรฟินแลนด์ในเร็วๆ นี้เนาะจ้ะ คือลาวสิมีทุกอย่างเนาะจ้ะ ถึงลาวจะเหนื่อยแน่ ถึงลาวจะเหนื่อยกว่าที่อยู่กับอดีตภรรยาเพิ่น เพราะว่าตอนนี้ลาวหัวเดียวกระเทียมลีบ ก็คือคิดเอง คิดค้นเอง สร้างเอง แต่ลาวก็พอใจในจุดที่ลาวเฮ็ด ลาวทำ ลาวมีความสุขในบรรยากาศใหม่ๆ ในกลุ่มใหม่ๆ ก็คือเพื่อนมิตร เพื่อนมิตรใหม่ๆ เนาะจ้ะ มาอยู่ขอนแก่นแล้วก็มีความสุขในจุดนี้แล้ว แล้วพวกเจ้าสิเอาไปเชื่อมอิหยัง แล้วพวกเจ้าสิซังแม่หมอลำย้อนหยัง ทั้งที่เขาสองคนคุยกันเบื้องหลังดีๆ มันบ่มีเหตุผลที่สิไปซังเพิ่นแล้วเด้ อย่างข้อยบ่มีเหตุผลสิไปว่าต่อว่าแม่หมอลำแล้วเด้ เพราะว่าสองคนเขาคุยกันแล้วเนาะ คุยกันเรื่องลูกแล้ว แล้วผู้ใหญ่บ้านลาวก็มีลูกแล้ว ก็คือมีความสุขกับลูก ลาวสิไปหาลูกลาวยามใดก็ได้ เพิ่นก็บ่ได้กีดกันคือสมัยก่อนเนาะ แล้วพวกเจ้าสิไปดราม่าลาวเรื่องหยัง ดราม่าแม่หมอลำเฮ็ดเรื่องหยัง แล้วคิดตามข้อยเด้อ แล้วพวกเจ้าสิเอาอิหยังมาดราม่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นอกจากคำว่าซังอย่างเดียว ซังในสิ่งที่เขาเฮ็ดในอดีต แล้วพวกเอฟซีทางผู้ใหญ่บ้าน ทางผู้ใหญ่บ้านไปซังแม่หมอลำย้อนหยัง แล้วเอฟซีแม่หมอลำมาซังผู้ใหญ่บ้านย้อนหยัง พวกเจ้าต้องคิดสิ ซังย้อนหยัง ทั้งที่เขาบ่ได้ไปเฮ็ดให้พวกเจ้าเดือดร้อนแหม เพราะว่าสองคนเขามา เขาบรรจบกันแล้ว เขาคุยกันแล้ว เขาคุยกันเรื่องลูก เรื่องนั่นเรื่องนี้ เรื่องทุกเรื่องแล้ว เรื่องที่แม่หมอลำลาวสิมีงานหน่อย งานหลายก็เรื่องของเพิ่น แม่นบ่ ชีวิตของเพิ่น แม่นบ่ แล้วพวกเจ้าสิไปเว้าแต่เรื่องเก่า เรื่องเก่า มันก็บ่จบบ่สิ้นเด้ แม่นบ่ เพราะว่าปัจจุบันนี้เพิ่นสองคนเข้าใจกันในเรื่องที่ มาแบ่งเคิ่งกันเรื่องการดูแลลูกอะแม่ แล้วชีวิตพวกเจ้าสิไปดราม่าเพิ่นอยู่ตลอดเวลาบ่ได้เด้ แม่นบ่ เพิ่นก็ต้องมีชีวิตทำงานเนาะ อันเรื่องแม่หมอลำของเพิ่นสิมีงานน้อยงานหลาย หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดนั่นนั่นเฮ็ดนี่ ก็บ่ได้เกี่ยวกับเอฟซีแล้วเด้ อันนี้คือใจฉันนะ แล้วพวกเจ้าสิมาดราม่าผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดหยัง แล้วพวกเจ้าสิไปดราม่าแม่หมอลำในจุดใด จุดเรื่องงานลาวบ่ แล้วมันยากอีหยังกับเพิ่น เอา ถ้าแม่นเรื่องงานนี่ ข้อยถามกลับซื่อๆ เด้จ้ะ ที่ไปดราม่าเพิ่นเนาะ ผู้ใดสิซังข้อยก็ซ่าง เพราะว่าตอนนี้ข้อยคิดว่าข้อยเลยจุดนั้นมาแล้วเนาะจ้ะ ข้อยเลยจุดนั้นมาแล้ว เพราะว่าข้อยบ่ได้ซังแม่หมอลำ แค่ข้อยบ่ชอบ บ่ชอบตอนใดฮู้บ่ ที่ลาวเอาลูกหนีผู้ใหญ่บ้าน แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านลาวมีน้องนาริตะ มีน้องโตเกียวถูกต้องตามกฎหมาย แล้วลาวก็มีพ่อ แล้วลาวก็เป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ลาวมีทุกอย่างที่ลาวอยากได้แล้ว ไอ้เรื่องที่เงิน 100 ล้าน อันเป็นเรื่องของเพิ่นที่ตกลงกัน มันบ่แม่นเรื่องของเอฟซีเด้ แม่นบ่ ผู้ใหญ่บ้านลาวอาจจะบ่เอาก็ได้ ย้อนหยัง ลาวก็ยกไว้ให้ลูกของลาว สิเบิดหรือบ่เบิดก็เป็นเรื่องของเพิ่นเด้ แม่นบ่ซั่น เพิ่นรักษาบ่ได้ก็เรื่องของเพิ่น บ่ได้เกี่ยวกับพวกเฮาเด้ อันนี้พวกเจ้าต้องคิดตาม ไอ้ที่ไปดราม่าเพิ่นคักๆ เนี่ย ตอนเนี้ยนะ ตอนที่ไปดราม่าเพิ่นคักๆ เนี่ย ดราม่าเรื่องหยัง ดราม่าเรื่องหยัง เรื่องว่าที่เพิ่นเว้าบ่เป็นคำเว้าเหรอ ก็เป็นเรื่องของเพิ่นเด้ เพราะว่าอดีตกับอดีตเพิ่นคุยกันรู้เรื่องแหม บ่ได้เกี่ยวกับพวกเฮาเด้ อันนี้ข้อยก็เว้าในส่วนตัวข้อย ข้อยคิด แล้วมีคนมาเม้นแบบนี้ ข้อยบ่มักแหม ข้อยบ่มักที่มาเม้นกับเม้นช่องข้อยแบบนี้ เอาสองคนไปเปรียบเทียบกันแหม ทั้งที่เพิ่นสองคน สองคนก็คือผู้ใหญ่บ้านกับหมอลำแพรวพราว เพิ่นคุยกันหลังบ้านดีแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นคุยกันดีแล้ว คุยกันเรื่องลูกแล้ว แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านลาวก็มาอยู่จุดของลาวที่มีความสุขแล้ว ก็คือมีลูก แล้วก็มีงานเฮ็ด แล้วก็จะสร้างอาณาจักรฟินแลนด์เร็วๆ นี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วเอฟซีสิไปดราม่าเฮ็ดหยัง เบิดเรื่องสิดราม่าก็เลยสิเอาเรื่องที่ว่าบอสแก้วบ่สวยท่อหมอลำแพรวพราว หมอลำแพรวพราวบ่สวยท่อบอสแก้วบ่ พวกเจ้าสิเอาเรื่องนี้มาดราม่าบ่ บ่เกี่ยวกับเพิ่นเลยเด้ บ่เกี่ยวกับเพิ่นแล้ว มันอยู่ที่พวกเจ้าเอง อยู่ที่จิตใจของพวกเจ้าเอง ก็คือบ่จบบ่สิ้นน่ะแม่ นี่คือความคิดข้อยนะ ผู้ใดสิซังข้อยก็ซังไป แต่ข้อยว่าข้อยบ่เอาแล้วเนาะจ้ะ ข้อยบ่ได้ซังหมอลำแพรวพราวเลย แค่ข้อยบ่ชอบ ลาวบ่ให้ความยุติธรรมผู้ใหญ่บ้านก็คือเรื่องลูกแค่นั้นเอง แล้วตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านลาวมีลูกแล้วแหม มีน้องนาริตะ ลาวสิไปหายามใดก็ได้แหม ไอ้เรื่องเงินของเพิ่น เรื่องสมบัติของเพิ่น อันนั้นเป็นเรื่องของเพิ่นเด้ แม่นบ่พวกเจ้าว่า ผัวเมีย อดีตผัวเมียเขาคุยกัน บ่เกี่ยวกับ FC เนาะ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับงานกับนั่นกันสิไปดราม่ากันก็บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับแม่หมอลำแพรวพราวเด้ อันนี้คือข่อยนะ พวกบางคนอาจจะบ่เข้าใจข่อยเนาะจ้ะเนาะ ว่า เอ้ย เป็นหยังสมัยก่อนคือด่าคักด่าแน่ ข่อยเว้าเพราะว่าลาวบ่ให้ผู้ใหญ่บ้านมีลูก มีส่วนร่วมในลูก แต่ตอนนี้ลาวให้ผู้ใหญ่บ้านมีส่วนร่วมในลูก ข่อยก็เลยบ่มีเรื่องสิไปว่าลาว เพราะนั่นมันเป็นเรื่องของลาว ลาวผู้ใหญ่บ้านลาวมีความสุขแล้ว ในจุดนี้ ข่อยก็มีความสุขไปนำลาว แล้วข่อยสิไปดราม่าเรื่องหยัง แม่นบ่พวกเจ้าว่า โอเคเนาะจ้ะ แค่นี้เนาะจ้ะ ข่อยระบายความในใจของข่อยแล้วเด้อ แล้วผู้ใดมาเม้นแบบนี้ข่อยบล็อกอย่างเดียวนะคะ บาดเนี่ย